หนูจะบอกทุกคนว่าเราเคยทำไปแล้วว่า graft แฟนซี graft แฟนซีคืออะไร การ graft มันเหมือน time machine เราจะต้องย่นระยะเวลา บางครั้งบางทีจะเลี้ยงให้หัวใหญ่ขนาดนี้อาจจะต้องเลี้ยง 3 ปีถึง 4 ปี แต่ว่าถ้ามา graft นี่จากหัวเท่านี้ใหญ่แค่นี้ปีเดียว วันนี้คือการแก้งานนะครับของเก่าเราเคย graft ไปแล้วนะครับบางอันติดบ้างบางอันไม่ติดบ้างแต่ของเก่าเนี่ยเราก็แบบเหมือนขี้เหนียวอะด่างครึ่งนึงเขียวครึ่งนึงแทนที่เราจะ graft ให้มันดีให้มันดีไปเลยเพราะฉะนั้นเราจะมาแก้งาน นี่เห็นไหมโอ้โห แกนกลางไม่ติดพูดถึงว่า ถามว่าตัดหนามทำไม จะได้ไม่ตามมือ กราฟง่ายขึ้น พอไหมไม่กูเนี่ยพอไหม สวัสดีครับกลับมาพบกับโก๊ะตี๋อีกครั้งนะครับกับ channel ของโก๊ะตี๋เป็นช่องที่ไม่ค่อยมีสาระสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าวันนี้หนูจะบอกทุกคนว่าเราเคยทำไปแล้วว่า graft แฟนซี graft แฟนซีคืออะไรเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งถ้าจะเล่าให้ฟังการ graft มันเหมือน time machine เราจะต้องย่นระยะเวลาบางครั้งบางทีจะเลี้ยงให้หัวใหญ่ขนาดนี้อาจจะต้องเลี้ยง3ปีถึง4ปีแต่ว่าถ้ามา graft นี่จากหัวเท่านี้ใหญ่แค่นี้ปีเดียวและที่สำคัญเราอยากทำแบบนี้เพราะอะไรหนึ่งเราต้องการให้มันมีหลายๆต้นหลายๆหัวอยู่ในต้นเดียวกันผสมพันธุ์กันได้ไหมอ่ะมาดูกันได้ไม่ได้เห็นดอกไหม อันนี้ไม่ได้มาใส่นะเป็นดอกจริงๆเพราะฉะนั้นแสดงว่าหัวเนี่ยเจริญเติบโตเต็มที่พร้อมที่เจริญพันธุ์เพราะมีดอกแล้วเห็นไหมฮะหลังจากมีดอกแล้วเป็นยังไงเราก็จะผสมนี่ฝักเห็นฝักไหม แตกกันด้วย อ่ะมาเด็ดมาเลยเด็ดมานี่ปั๊บ กล้องเห็นไหม นี่นะนี่ไม่ได้มาติดนะนี่ไม่ได้มาติดนะอ้าวร่วงอ้าวไปชิบหายหมดแล้ว นี่คือเมล็ดเห็นไหมฮะนี่แต่ว่าอันเนี้ยเราจะต้องเอาออกแล้วเพราะว่ามันมีเพลี้ยวันนี้คือการแก้งานนะครับของเก่าเราเคยกราฟไปแล้วนะครับบางอันติดบ้างบางอันไม่ติดบ้างแต่ของเก่าเนี่ยเราก็แบบเหมือนขี้เหนียวอะจะมากราฟทั้งทีทำไมไม่เอาหัวแบบเต็มๆมาเนี่ยดูดิด่างครึ่งนึงเขียวครึ่งนึงแทนที่เราจะกราฟให้มันดีให้มันดีไปเลยเพราะฉะนั้นเราจะมาแก้งานหัวนี้เอาออก พอไหมไม่กูเนี่ยพอไหมตัดออกก่อนนี่ อ่ะปาด ฟับ นี่ โอ้โห แกนกลางไม่ติดพูดถึงว่าแกนกลางไม่ยอมติดกับต้นใหญ่ นี่ไงถึงว่านี่ปกติแกนกลางตรงนี้จะต้องติดกันแล้วก็ว่าทำไมมันเหี่ยวลงเหี่ยวลงปะโถมีเพลี้ยด้วยไหนๆก็ไหนๆแล้วอันนี้เราก็จะใส่อันใหญ่เลยดีไหม ปาดใส่อันใหญ่แม่งเลยบักเขาให้นี่ เอาไหม คือไม่อยากปาดเยอะเพราะว่ามันเหลือน้อยแล้วตอมันเหลือน้อยแล้วมันจะไม่มีอะไรให้เกาะแล้ว ใช่ถ้าแก้จริงก็คือถึงรากแล้วจะเอาหัวใหญ่ใส่นี่เลย บักเขาให้อ่ะมารู้เรื่องเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์หน่อก่อน นี่ไหนกันไหนแล้วนะฮะเราก็จะเล็มหนามออก นะเพื่อให้ง่ายต่อการทำ แป๊บนะ อึ๊บ อันนี้ก็คืออดีตไม้กราฟนะแต่เราจะเอามาตัดลงคว้านตอไม่คว้านแล้วกราฟเหมือนเดิมแต่อยู่เปลี่ยนต้นถามว่าตัดหนามทำไม จะได้ไม่ตามมือ กราฟง่ายขึ้น มา เราจะแค่นี้ ปังเขาให้ <laughs> นี่เป็นไง ทีนี้เราก็จะต้องดามตรงกลางมาอีกแล้ว เดี๋ยวกูจะปาดมึงเนี่ยติดหัวเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขนมมากินไปแล้วอย่าดื้ออะไรกินไปแล้วให้ไปแล้วอย่ามา แปะหัวนี่แปะหัวตรงนี้แปะหัวตรงนี้แปะหัวตรงนี้ เดี๋ยวนี้ดูแล้วล่ะว่ามันจะได้ไม่ได้อยากเกะกะไอโก้ ต้องเอาให้อยู่ต้องหลายอันหน่อยแต่ถ้าครั้งนี้นะถ้าเป็นแล้วนะมันจะเป็นนวัตกรรมที่แบบสวยเลยอ่ะ อันนี้ถ้าติดนะสวยเลยทีนี้เราต้องไล่ลำดับให้ดีว่าเราจะเอาอันไหนออกก่อนอันไหนเข้าก่อนอันเนี้ย ถามตากล้องเฉยๆเราจะปาดตรงนี้แล้วหัวใหญ่ใส่ดีกว่าไหมแล้วเดี๋ยวค่อยเลี้ยงหน่อใหม่อันนี้ต้องเอาทิ้งเพราะไม่งั้นเราไม่มีพื้นที่ในการกราฟแล้วนะตัดก่อนตัดก่อน เสร็จปุ๊บอันนี้ โอ้โห อะไรวะเนี่ยแกนดูแกนไปดิเราต้องตัดแกนนี้ออก นะ สวยงามต้องอยู่ ต้องซ้ำหลายทีหน่อยเอาให้กลางมันชนถ้ากลางไม่ชนมันก็จะบุ๋มแบบที่เมื่อกี้โอ้แต่ถ้าอันนี้รอดมานี่สวยเลย ถ้ารอดนะ หลังจากที่เราทำอันนี้เสร็จแล้วนะครับอันนี้เสร็จแล้ว อันนี้ก็โอเคน่าจะโอเคแล้วเดี๋ยวอันนี้นะครับอันนี้เราจะไว้ตรงนี้ นี่ อาจจะเอาเขียวไว้ตรงนี้ หรือว่าจะเอาเขียวไว้นี่ดี อันนี้ไว้นี่ อันนี้ปิดแล้วอันนี้ต้องแก้อันนี้ต้องเอาออก เหลือแค่นี้ หมับก็ให้ เรียบร้อยนะครับผลงานการแสดง นะครับคือต้องบอกก่อนว่าถ้าครั้งนี้เนี่ยมีอันไหนต้องแก้อีกก็คือไม่เอาแล้วมันคงไม่ติดแล้วนี่คือการ กราฟแฟนซีนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตอนนี้มีอยู่10หัวก็คอยติดตามนะครับเดี๋ยวจะถ่ายอีกสักเดือนสองเดือนเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับถ้ามันมีดอกมีอะไรจะอัปเดตให้ดูว่ามันรอดหรือไม่รอดนะครับก็อันนี้คือแก้งานครั้งที่2หวังว่าคงไม่แก้งานเป็นครั้งที่3ยังไงก็เข้ามาดูก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแล้วก็น้องจ๊อบนะครับผู้ถ่ายทำส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ ติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย กราฟแฟนซี